คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลพรุ่งนี้แล้วนะครับการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด 1 กรกฎาคม 2564 ก็จะมาถึงแล้วนะครับ หลายๆคนก็รอคอยเลขธูปแม่น้ำหนึ่งกันนะครับมากันแล้วนะครับมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เลขรถป้ายแดงของแม่น้ำหนึ่งงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปแบบเต็มๆนะครับท่านผู้ชมครับและเลขที่แม่น้ำหนึ่งชอบก็เลข7นะครับงวดที่แล้วก็เข้าไปอีกแล้วนะครับ มาถึงเลขธูปงวดนี้ครับงวด1 กรกฎาคม 2564 ครับ มากันแล้วครับท่านผู้ชมครับรัฐบาลไทย เลขธูปปู่ 1/7/64 ของแม่น้ำหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรกันครับแอดเห็นเป็นเลขข้างบนเป็นเลข1เลข7เลข5ครับท่านผู้ชมครับเลขธูปแม่น้ำหนึ่ง 175ครับแอดก็ขอขอบคุณที่มาจากแม่น้ำหนึ่งครับและก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมโชคดีมีชัยในวันพรุ่งนี้1 กรกฎาคม 2564 ทุกๆท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ